แอลก็เจ้าอ้าย
ก็ได้
ห้าร้อยบาท
อย่างได้พ่อง
ทำได้กูอย่างเจ้าฟิวแฟน
ฟิลแฟนเลยกะ
เจ้าฟิวแฟน
อ่าขึ้นมา
กลิ่นน้ำหอมไผ่ยังมาคุ้นเลย
น้ำหอม
นี่มันกลิ่นน้ำหอมของแม่ยิงนี่ลักของแม่ยิงขึ้นรถกะ
ฮะ
แล้วนี่ไผ่มาปั๊บบอก
เอา
ลักปลาคนอื่นขึ้นรถแน่ๆคิงมึงอาจมีกิ๊กกะ
เฮ้ยเกินไปแล้วกะบ่ะ
<laughs> คิงบ่ต้องมาขึ้นเสียงกบเกลื่อนเลยนี่มันอาการของคนมีพิรุธมีพิรุธมีพิรุธคิงเลือกมีกิ๊กแน่ๆ
คิงเล่นใหญ่เกินไปละ
แล้วนี่มันเส้นผมของไผ่ อีแม่ยิงคนนี้มันเป็นไผ่คิงบอกข้ามาประเดี๋ยวนี้
โอ้ยหาเจ็บหัว
ไหน ผลในถังขยะเหรอ
ขนาดนี้เลยกะ
นี่นี่ชัดเลย คราบลิปสติก คิงยังจะปฏิเสธอยู่กะว่ากิบเดลไม่มีคนอื่นขึ้นรถ ไอ้วอก
โอ้ฟิลแฟนคิงนี่มันจะสมจริงเกินไปละ
หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้แล้วแล้วคิงยังไม่ยอมฮับตะกะ
คิงยังเล่นแบบจบเตอะกะ
ไม่ยอมฮับตอนนี้ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอหาหลักฐานอื่นก่อน
หาว่าคิงเป็นผีบ้า
สตังค์ โอ้มาเดี๋ยวนี้กินลักซ่อนสตังค์กะ
เกินไปแล้วเนอะมันจะเกินไปแล้วเนอะ
นี่ได้กินใจอย่างฮะ
หืม หืมเอาตีนฮะไปกิน เอาสตังค์คืนมาตัว